เช็คด่วน สิบสี่ กุมภาพันธ์นี้แอปธกสจะเปลี่ยนไปปลอดภัยกว่าเดิม มือถือของใครรุ่นเก่าเกินไปอาจจะเข้าใช้งานไม่ได้แล้วนะคะ ล่าสุดธกสประกาศยกระดับความปลอดภัยให้กับแอปพลิเคชัน บี เอ เอ ซี Mobile ครั้งใหญ่เพื่อให้เราได้ใช้งานอย่างเต็มประสิทธิภาพมากที่สุด ใครที่ใช้ Android ต้องใช้เวอร์ชันสิบ ขึ้นไป ส่วน iPhone จะต้องเป็น iOS เวอร์ชันสิบสี่ ขึ้นไป ถึงจะได้ไปต่อ ใครยังไม่ได้อัปเดตระบบปฏิบัติการรีบเข้าไปจัดการกันด่วนๆเลยค่ะ อย่าปล่อยให้แอปค้างในวันที่เราต้องใช้เงินนะใครที่มีข้อสงสัยก็สามารถติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ธนาคารธกส ทุกสาขาหรือว่าโทรไปได้ที่ call center ศูนย์ สอง ห้า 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 เน้นย้ำอีกครั้งนะคะ เพื่อยกระดับความปลอดภัยในการใช้งานไม่ว่าจะเป็นการโอนเงินจ่ายเงิน หรือว่ารับเงิน แอปจะทำงานได้ลื่นไหลไม่สะดุด และรองรับฟีเจอร์ใหม่ๆในอนาคต จะต้องดูระบบปฏิบัติการในมือถือของเราด้วยนะคะ ใครดูคลิปนี้อยู่อย่าชะล่าใจอย่าลืมไปเช็คกันเพราะว่าใกล้เข้ามาแล้วนะคะก่อนที่เราเนี่ยจะไม่สามารถใช้แอปพลิเคชันได้เพราะว่าเขาอัปเดตกันแล้ว ใครดูคลิปนี้อยู่บอกต่อให้พ่อแม่พี่น้องของเราหรือเพื่อนๆของเรากันได้เลยข้อมูลจริงแล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ